สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Five Live Fresh ทางช่อง Bang Channel We Bang the Music ครับ
ครับผมวันนี้เป็นวัน Five Live Active นะฮะวันนี้บอกเลยว่า Active แน่นอน รับหน้าที่โดยบอลแล้วก็ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
แน่นอน มิว
แล้วชื่ออะไรเนี่ย
การครับผมสามพิธีกรนะฮะที่ในวัน active แล้วดูหน้าถีบมากที่สุดนะครับผม
ขนาดนั้นเลย
ชุดที่ใส่มาวันนี้นะไม่ใช่ชุดบอยนะจะบอกให้
ครับผม
มันเป็นเพราะฉะนั้นห้ามห้ามแบบสั่งโซดาไอ้บอลโซดาไม่ต้องนะไม่ได้
เป็นชุดอะไรครับ ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้เราจะเป็นกรรมการชุดกรรมการนะฮะไม่ใช่กรรมการเอเชียนเกมด้วย
ไม่เอาไม่เอา อ่า ไม่ใช่
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
คนเรามีความยุติธรรม
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ชอบชอบโยงโยงเอเชียนเกมเหลือเกินนะ
ก็สนุกดี
เรามีความยุติธรรมใช่ไหมคุณจะพูดอย่างนั้น
เออ
ใช่
อ่าครับผมช่องทางในการพูดคุยกับพวกเราครับผมทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไฟว์ ไลฟ์แฟน ครับหรือว่าทาง Instagram ครับ ห้า Live ที วี ครับแล้วตอนนี้ใครที่ไม่ดูนี้เนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้ครับทาง
ครับ
YouTube ครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ไฟว์ ไลฟ์เฟรช ครับ
อ่าได้ยินเสียงแบบนี้นะฮะพูดเลยว่าวันนี้เราจะเปิดประเด็นนะฮะเปิด
มาแล้ว
อ่า
ความมันแรกของเรานะฮะโดยการเปลี่ยนสตูดิโอของเรานะฮะให้
ครับ
อืม
เป็นศึกสังเวียนเวทีมวยครับผม
โอ้ ยแต่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเราเป็นกรรมการด้วย
ใช่
ย้ำอีกทีว่าไม่ใช่บ่อยนะครับผม
แน่นอน แล้วเราทำไมเรายุติธรรม
เออ
เออ
อ่า
บอยกับกรรมการมันยุติธรรมมาเกี่ยวกันตรงไหน
ไม่ใช่เราเป็นกรรมการที่ยุติธรรม
โอเค
เออเลิกทะเลาะกันเถอะเพราะ
อ่า
อ่ะ
ว่าวันนี้นะฮะจะมีคนทำมาทะเลาะกันแน่นอนเขาจะมาไฟกันจริงๆสองคนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาทะเลาะกันมานานมากแล้ว
อ๋อ
จริงเหรอ
เออแต่ว่าวันนี้นะฮะเนื่องจากว่าทนไม่ไหวแล้วรายการเราจัดเป็นเวทีให้เลยอยากจะต่อยกันก็มาต่อยกันหน่อยแต่ว่าทั้ง
อ่ะ
อ๋อ
สองคนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบบหน้าตาเกาหลีมากลูกครึ่งเกาหลีได้ทั้งคู่เลยจะมาต่อย
เอ อ จะต่อยกันแล้วคงไม่ดี
จะมาต่อยกันก็คงไม่ดีเดี๋ยวความเป็นเกาหลีจะหายไป
อ่า
มาต่อยกันด้วยเสียงเพลงดีกว่า
โอ้ดีนะฮะ
อ๋อและเขาทั้งสองคนนี้ครับกำลังจะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองนะครับกับคอนเสิร์ตเต๋าคชา Let's Fight หรือจะ Fight คอนเสิร์ตนะครับผม
อ่า
อ่าครับผมอ่ะและต่อไปนี้นะครับ
ขอขอขอทำเสียงแบบเวทีมวยเลย
และต่อไปนี้นะฮะขอเชิญท่านผู้ชมพบกับนักมวยมุมน้ำเงินของเรานะครับผม
ครับผม
ผู้ที่มุ่งมั่นทางเส้นทางในดนตรีนะฮะและมากด้วยประสบการณ์และมีเพลงฮิตอีกมากมายนะผมไม่ว่าจะเป็นเพลงแค่ของเลียนแบบ
เออ
ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอ
เออ
นะ
เอาเข้าไปสิ
และ โอ้ยสาวอ่ะเฮ้ย และซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเขานะฮะถ้ารู้ก็คงไม่บอกนะครับจากคชานนทนันท์ครับ
เธอรู้ ก็คงไม่บอก ถ้าต้องเป็นแบบนี้ ก็คงไม่บอก แค แค่นาทีที่ฉันบอกเธอ ว่ามีใจให้กัน ทำลายทุกความทรงจำ ของเรา เพราะฉัน เธอนั้นเลยเปลี่ยน จากที่มีรอยยิ้ม วันนี้หายไป อยากกลับไปเป็นเหมือนอย่างเคย เธอหากมันย้อนได้ ช่วยลืมที่เคยพูดไปได้ไหมเธอ ต้องมาเสียเธอเพราะคำ เดียวใช่ไหม ได้แต่เสียใจ ที่พูดคำว่ารักเพิ่งจะ รู้ ความหมายของมัน ว่าคำว่ารักคือเลิกกัน เจ็บเหลือเกิน ฉันหวัง ให้เป็นดังเก่า อยากให้เธอมองฉัน แบบเดิมได้หรือเปล่า อยากกลับไปเป็นเหมือนอย่างเคย เธอหากมันย้อนได้ ช่วยลืมที่เคยพูดไปได้ไหมเธอ ต้องมาเสียเธอเพราะคำ เดียวใช่ไหม ได้แต่เสียใจ ที่พูดคำว่ารักเพิ่งจะรู้ ความหมายของมัน ว่าคำว่ารักคือเลิกกัน ต้องมาเสียเธอเพราะคำ เดียวใช่ไหม ได้แต่เสียใจ ที่พูดคำว่ารักเพิ่งจะ รู้ ความหมายของมัน ว่าคำว่ารักคือเลิกกัน เธอรู้ ก็คง ไม่บอก ถ้าต้องเป็นแบบนี้ ก็คง ไม่บอก จะเก็บคำว่ารัก ไว้ ไม่ต้องรู้คำตอบไม่ต้องรู้เลยว่าเธอนั้น คิดอย่างไร ไม่อยากจะเสีย เธอ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห
ก่อนก่อนจะพูดอะไรก็ตามนะฮะทำไมทำไมชุดเราถึงแตกต่างกันอย่างนี้
อันนี้เหมือนโค้ชส่งมวยของจริง อันนี้เหมือนหมอยจริง
พูดอย่างนั้น
กรรมการไง
ใช่กรรมการ
อย่างนี้
เราเป็นกรรมการนะ
ครับผม
เมื่อกี้ร้องเพลงเนี่ยถือว่าเป็นการขู่ขวัญชนิดหนึ่ง
อันนี้ ขู่ขวัญชนิดหนึ่ง
ต่อไปขู่ขวัญด้วยคำพูดกับไฟ
อันหนึ่งมาหนึ่งก่อนก่อนจะขู่ขวัญด้วยความพูด ขอหน่อยได้ไหมกองเชียร์ฝ่ายน้ำเงิน ต้องต้องต้องบอกว่ากองเชียร์ฝ่ายนี้เนี่ยครั้งก่อนก็มาออกรายการกับเราด้วยตอนที่มาโปรโมทโอ้โห
จำหน้าได้เลยเนี่ย
มีครั้งหนึ่งกองเชียร์จะปาดเถื่อนนิดนึงนะคือจะบอกออกไป
เออยังเพลงนั้นไม่มา
เพลงนั้นยังไม่มาถ้ามาถึงเนี่ย
พอดนตรีขึ้นปั๊บนี่แบบความป่าเถื่อนเริ่มเข้า
โอเคครับผม
ครับ
พูดข่มฝ่ายแดงเราหน่อยก่อนที่เขาจะขึ้นมาบนเวทีมวยเรา
ต้องข่มด้วยเหรอ
อ่า
ไม่ข่มก็ไปไม่เป็นอยู่แล้วนะ
นะ
ผมว่าเดี๋ยวนักร้องเนี่ยจะไม่ไม่ตีกันแต่แฟนคลับเนี่ยจะตีกันตีกันแล้วล่ะผมว่า
อ่ะโอเค อันนี้ก็ถือเป็นการข่มขวัญที่น่ากลัว การเงียบเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลก
ไม่ต้องพูดอะไรเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะให้นักมวยมุมน้ำเงินของเราไปพักก่อนอ่า
ครับผม
เชิญเลยฮะคุณนิว
อ่ะและตอนนี้ครับพบมาพบกับนักชกมุมแดงกันบ้างครับเขามีประวัติการร้องเพลงที่โชกโชนมาก
โชกโชนไม่ว่าจะเป็นคดีข่มขืน
ไม่ใช่ร้องเพลงประวัติการร้องเพลงของเขาโชกโชนมากครับผมและเป็นเจ้าของเพลงฮิตครับผมก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงครับแค่นั้นยังไม่พอเขายังเป็นพระเอกหนังละครมากมาย
หนังของเขาเพิ่งมาหนังของเขาเพิ่งมาด้วย
ฟินสุโค่ยครับผมและมีโฆษณาตัวใหม่ด้วยต้องติดตามว่าเป็นอะไร
โอเค
อยากเจอแหละนักมวยคนนี้อยากเจอแหละ
วันนี้เขามาร้องสดครับผมแต่เป็นโชว์สดที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนครับผม
ครับ
กับเพลงนี้ครับโลกที่ไม่น่าอยู่ครับผม
โลกที่น่าอยู่หรือไม่น่าอยู่
โลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีจะมีเรื่องจะมีเรื่องกับแฟนคลับแล้วตอนนี้
ผมถูกแล้วนะ
ไม่ผมเห็นศิลปินน่ารักไง
อ่ากับเพลงนี้เลยครับโลกที่ไม่น่าอยู่ครับผมซึ่งเป็นโชว์สดที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน
ครับ
อ่ะเตรียมพร้อมนะครับไปพบกับนักชกมุมแดงกันเลยครับกับเต๋าเศรษฐพงศ์ครับ
ฉันคนเดิมกำลังยืนมองเสี้ยวละอองของความทรงจำ ที่ที่เดิมที่เรานั้นเคยรักกัน รูปใบเดิมที่เธอยืนเคียงเสียงของเธอที่ฉันเคยชิน ไม่ได้ยินมันมานานนานเท่าไหร่ เหมือนเวลาลักพาเธอไป ให้เรากลายเป็นเพียงคนไกล โลกใบเดิมก็ไม่น่าอยู่ต่อไป อยากพบเธอ ไม่รู้ว่าเธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า โลกที่มันไม่มีสองเรา ว่างเปล่าเหลือเกินเพิ่งรู้ตัว อยากเหมือนเดิม ยังคิดถึงเธอเสมอไม่เคยจะเปลี่ยน วันที่เธอนั้นขาดหายไป เพิ่งจะเข้าใจได้รู้ว่า ว่าฉันยังรักเธอเหลือเกิน รูปใบเดิมที่เธอยืนเคียงเสียงของเธอที่ฉันเคยชิน ไม่ได้ยินมันมาเนิ่นนานเท่าไหร เหมือนเวลาลักพาเธอไป ให้เรากลายเป็นเพียงคนไกลโลกใบเดิมก็ไม่น่าอยู่ต่อไป อยากพบเธอ ไม่รู้ว่าเธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า โลกที่มันไม่มีสองเรา ว่างเปล่าเหลือเกินเพิ่งรู้ตัว อยากเหมือนเดิม ยังคิดถึงเธอเสมอไม่เคยจะเปลี่ยน วันที่เธอนั้นขาดหายไป เพิ่งจะเข้าใจ ได้รู้ว่า ว่าฉันยัง รักเธอ เหลือเกิน โลกใบเดิมก็ไม่น่าอยู่ โลกใบเดิมก็ไม่น่าอยู่ โลกใบเดิมก็ไม่น่าอยู่โลกใบเดิมก็ไม่น่าอยู่ต่อไป อยากพบเธอ ไม่รู้ว่าเธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า โลกที่มันไม่มีสองเรา ว่างเปล่าเหลือเกินเพิ่งรู้ตัว อยากเหมือนเดิม ยังคิดถึงเธอเสมอไม่เคยจะเปลี่ยน วันที่เธอนั้นขาดหายไป เพิ่งจะเข้าใจ ได้รู้ว่า ว่าฉันยังรักเธอ เหลือเกิน ขอบคุณครับ
อ่าโอเคนะครับโอเคนะครับผมโอเคนะครับผม
บอกช่วยบอกให้หยุดให้หน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้ คนหรือว่าแมวเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เงียบเลย
ไอ้กรรมการอ่ะห้ามไม่หยุด
เออ
ไม่ใช่เลยนะฝั่งฝั่งนู้นเวลากรี๊ดเหมือนมีคนโดนรถชนอ่ะ อ่ะอย่าเพิ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วกองเชียร์ฝ่ายแดง
ขอบคุณครับครับครับ
เออ ไม่ฟังไม่ฟังบุ๋งไม่ฟังบ่อยกันเลย
กองกองเชียร์วันนี้นะถือว่าแปลกมาก
เอาเป็นบอยแล้วเนี่ยเอาเรื่องเป็น
เป็นบ่อยวันนี้เป็นบ่อย
ทั้งทั้งแดงทั้งเงินเชียร์หมดเออเขาเรียก
กรรมการ ครับ คนเดิมด้วย
เออคนเดิมนะ อ่ะแล้วก็เห็นลีลาการเชือดเฉือนนะครับผมระหว่างคุณคชาและคุณเต่าไปเรียบร้อยแล้วอ่ะก็ถือว่าพอปาก
เออ เดี๋ยวเพิ่งต้องให้เขาพูดก่อนนะพูดก่อนว่าเมื่อกี้คุณคชาเขาบอกมาว่าไม่ต้องพูดอะไรมาก
เออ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 
ครับไม่ต้องไม่ต้องข่มอะไรมากหรอก
ทางเราจะยังไงทางเราจะยังไง
ทางเราจะยังไงดี
ไม่ต้องพูดอะไรมากก็คือแพ้แล้วไงครับ
ยิ้มนะยิ้มนะยิ้มก่อนดูนะเออ
นี่ก็พูดสั้นนะแต่เจ็บจึ้ง
ใช่ไหมไม่ต้องพูดอะไรมากก็คือแพ้แล้วไม่กล้าพูดไง
สำหรับกองเชียร์ที่กรี๊ดสองคนนะฮะอย่าเอาไม้ขึ้นมาตีตัวเองนะครับผม ขออย่างเดียวเลย
ช่วงนี้ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอก่อนอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องคอนเสิร์ตกันแบบเต็มๆเลย
เต็มเลยครับ
นะ
ครับ
และแต่วันนี้อย่าพึ่งวันนี้เนี่ยเรามีบัตรมาแจกด้วยสำหรับคอนเสิร์ตนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะรายการของเราตลอดทั้งรายการเลย
อ่าครับ
ครับผมจากตอนนี้ครับมาดู เอ็ม วี ใหม่ครับผมจากคุณนนทนนท์นะครับผมที่ประกอบละครเรื่องรักต้องอุ้มนะครับผมกับเพลงเปลี่ยนเป็นรักครับ
มาสนุกกันต่อนะฮะกับฟาราแอคทีฟนะครับผมอ่ะช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงคอนเสิร์ตที่อย่างที่บอกตอนต้นช่วงไว้อ่านะฮะผมเป็นคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในวันที่สองพฤศจิกายนนี้นะฮะเต๋าคชา Let's Fight หรือจะ Fight คอนเสิร์ตนั่นเองครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะยินดีต้อนรับนักมวยทั้งสองคนเลยพี่เต๋าเศรษฐพงษ์และพี่คชานุ่นทนายสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ทุกเบรกเลยนะ
สักหน่อยพี่สักหน่อย มาแบบเงียบๆนะฮะแต่ไม่นั่งติดกัน ไม่รู้ว่าจัดคอนเสิร์ตเดียวกันหรือเปล่า
แก้มหน่อยมีแก้มหน่อย
ครับผมใจเย็นไว้ก่อน
อ่ะมาทำถามคำถามแรกกันดีกว่าครับผมคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับเราจัดคู่กันเนี่ยเป็นครั้งที่สามแล้ว
ใช่ครับครั้งที่สาม
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกก็รู้สึกเบื่อเบื่อมาก
อาจารย์ว่าไงบ้างครับ
พอๆกันนะฮะ
ก็เลยไฟเลยก็เลยครั้งนี้เลย
ไฟเลย
ศิลปินเบื่อกันแล้วแฟนคลับเบื่อไหม รู้อยู่แล้วแหละจะตอบว่าอะไรรู้อยู่แล้วแหละ
แฟนคลับเนี่ยไม่เบื่อศิลปินแต่แฟนคลับเนี่ยกำลังจะตีกันนะ แล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะเป็นเกี่ยวกับคอนเซปต์ยังไงบ้างอะครับ
ก็ทุกๆคอนเสิร์ตที่ผ่านมาใช่ไหมฮะมันจะดูแบบเป็นเป็น partner เป็นคู่หูอะไรกันอย่างนี้แต่พอมาครั้งนี้ปั๊บเรา
ยังไม่ติดยังไม่ติด
ขายขายของไป พยาธิเหรอลูก ถึงไหนแล้วล่ะใช่แต่ละครั้งมันจะเป็นดูเป็นคู่หูกันแต่ครั้งนี้เราเราคิดว่าเราอยากลองทำอะไรใหม่ๆฮะถ้าเป็น fight กันหรือแบบ
เป็นคู่กัดกัน
ใช่เพราะว่าเราคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีบางช่วงที่แบบเป็นช่วง talk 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 show แบบแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าพูดแบบจิกกัดกันแล้วกระแสตอบรับมันดีฮะ เราก็เลยคิดว่าแบบเออถ้า ถ้าทำทั้งคอนเสิร์ตเลยมันก็น่าจะสนุก
ปกติคือเป็นคู่จิ้นกันมาก่อนใช่ไหมฮะ เขาเป็นคู่จิ้นกันตั้งแต่ในบ้าน
ก็ยังเป็นอยู่อย่าใช้คำว่ามาก่อน
คุณหมอ วันนี้คุณทำอะไรผิดพลาดนิดเดียวไม่ได้เลยนะลายเท้ามากเลยนะที่มาในสตูเนี่ย
ผมเห็นแล้วเมื่อกี้เขาขอลายจะไปฟัดผมข้างหน้าแล้ว ถามถามนิดนึงครับพี่
ครับ
ต้องมาเป็นคู่ฟัดกันเนี่ย
ครับ
ฟัดกันไหวไหม เขาเรียกฟัดไหมใช่ไหม
อ่าฟัดถูกแล้ว
เออ
ฟัดในคอนเสิร์ตไฟ
ไฟมาไฟ
ไปไปกัน
ขอโทษนะครับผม
ตายแล้วออกศัตรูไม่ได้แล้วเนี่ย
ถามถามนิดนึงครับพี่ โชว์การฟัดกันหน่อยเลยช่วยเผากันหน่อยได้ไหม
โชว์เลยเหรอ
เออ
เผาเหรอครับ
เผาครับ
เผามีเยอะมาก
ครับผม
บนเวทีเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเผาอีกเยอะ
จ
ดไว้แล้วเรียบร้อยจะพูดตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย
จดไว้แล้ว
จดไว้แล้วเรียบร้อยฮะอย่างแรกเนี่ยไป
เย็นๆไว้เนาะ
เอาสดเอาสดสดร้อนร้อนวันนี้เลยไหม
มามา เอาเลยเอาเลย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนไม่รู้เรื่องก็คือวันนี้ วันนี้คชาเขาทำนาฬิกาหาย บอกแฟนคลับนาฬิกาหายแฟนคลับก็ทวิตมาพี่เต๋าคชานาฬิกาหายทำไงดี พี่เต๋าช่วยหาหน่อยเร็วอะไรเงี้ยสรุปไม่ได้หาย
ทำไมครับอยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้านเหมือนเดิม
เรายังไม่ได้บอกเลยว่าหาย
บอกแล้ว
ในนั้นมีพิมพ์เหรอว่าหาย
บอกดิ
แค่ถามว่าเห็นไหม
นั่นแหละก็คือหายแหละ
พอมีคนตอบมีคนตอบมาแล้วเราก็ได้ขอบคุณครับโอเคเราก็ยังจำกันได้อยู่ว่าวันนั้นเราใส่หรือไม่ใส่
แล้วแล้วไปเจอที่ไหน
ที่บ้านที่เดิมสิวางไว้ที่เดิมเลย
เออแล้วคือไปที่เดิมแล้วถามทำไม
ก็อยากจะรู้ว่าความจำดีหรือเปล่า
ทดสอบนะอยู่อยู่บ้านเดียวกันเหรอครับ ผมเคลียร์นะ
ไม่ใช่นะคือคือคือนาฬิกาที่หายนี่ไม่ใช่นาฬิกาข้อมือนะนาฬิกาตั้งโต๊ะ
เอามาบอกคุณคชาบ้างดีกว่ามีเรื่องจะแบบเผาอะไรบ้าง โอ้โดนขนาดนี้นี่ผมว่าเอาสักหน่อยไหมฮะ แต่ผมเห็นหน้านี่คือแบบประมาณสิบเรื่องอยู่ในหัวแล้วนะฮะหน้าแบบ
อยากจะ
ทำแค่ท่าอย่างเดียวกรี๊ดมาขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อเมื่อล่าสุดครับเพิ่งไปฝรั่งเศสกันมาฮะ เราก็บ้านเมืองเขาสวยไงอากาศเย็นแบบทุกอย่างกำลังดีเลยเราก็อยากจะมีรูปที่ระลึกของเราเก็บไว้ซะหน่อยเพราะปกติ ปกติเวลาเราถ่ายรูปเองเราก็จะเซลฟี่ใช่ไหมมันก็จะได้แต่มุมเดิมๆเราก็เลยแบบเฮ้ยอยากได้มุมใหม่ๆเพื่อนถ่ายให้หน่อยสิ ไม่ตอนแรกเราพอเราหยิบกล้องปั๊บอันนี้จะเดินเข้ามาในเฟรมก่อน สักพักหนึ่งมันจะสะกิดให้ถ่ายให้หน่อยโอเคเราก็บรรจงถ่ายให้ออกมาเรียบร้อยปั๊บเออเฮ้ยมันโอเคว่ะเฮ้ยถ่ายให้บ้างดิ พอยื่นพอ act เสร็จปั๊บได้กล้องกลับมาดู ทำไมมันต่างกันอย่างนี้วะ
ขอแก้ตัวเลยฮะเอาเลยครับคือ ที่ผมไม่ถ่ายเนี่ยที่ผมยืนเข้าไปเนี่ยผมรู้มุม
ครับผม
แต่ว่า แต่ว่าคนถ่ายพอพอมาเป็นแบบเองไปยืนตรงไหนก็ไม่รู้แล้วผมจะถ่ายยังไง ผมมีหลักฐาน ผมมีหลักฐาน มีรูปด้วย ผมมีหลักฐาน
มีหลักฐาน
มีหลักฐานด้วย
เดี๋ยวค่อยดูหลังนะ
เดี๋ยวไว้ดู
เดี๋ยวให้ดูหลังมีหลักฐาน
อันนี้ก็แค่พอหอมปากหอม
บอกเลยว่าเรื่องนี้จะไม่จบมันจะขึ้นไปอยู่บนเวทีด้วย
พูดกันขนาดนี้แล้วก็ มาขนาดนี้ละ แค่มากัดกันสองคนเนี่ยไม่พอแน่ๆจะต้องมีทีมของตัวเองจะต้องมีพรรคมีพวก
ครับ มีโค้ชครับผม
เอออ่ามีโค้ชแต่ละฝั่งนี่จะมีโค้ชอะไรยังไงบ้างฮะพอจะบอกได้ไหมฮะ
ก็ ไอ้เต๋าก่อนดีกว่า
ของผมก็จะเป็น โค้ชทั้งเป็นนักร้องแล้วก็นักแสดงด้วยครับผมก็จะเป็นโค้ชก๊อฟพิชยะนะ แล้วก็พี่ออมสุชาครับผม ครับ
อ่าฝั่งคุณคชา
คชานะครับ
อ๋อฝั่งผมนะฮะ ก็ ฝั่งผมถือคติ
โค้ชเชไหมฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ ไม่ผมอยากจะช่วยแบบให้โค้ชจะได้ต่อยหนักหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวยาว
ยาว
ก็ฝั่งผมถือคติคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง
เน้นคารม
ผม ผมได้พี่คัตโตะกับพี่แทนจากวงลิปตาครับผม
เอา
สองคนเพิ่งมีคอนเสิร์ตไปด้วยสาวๆกรี๊ดเชียว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นประมาณหนึ่งผมคิดว่าในงานน่าจะมีมากกว่านี้แน่นอน
ใช่ ครับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนต้นรายการเราพูดถึงว่าเราจะมีแจกบัตรคอนเสิร์ต
อ่า
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาถามกันหน่อยว่ากติกาการแจกบัตรคอนเสิร์ตในวันนี้เนี่ยเราจะแจกกันยังไงครับ
ก็นะครับเข้าเข้า Facebook Fanpage Five Live รอนะครับก็ Five Live Fan นะครับแล้วก็ของเต๋าเนี่ยจะเป็น คำถามนะครับมาถามว่า คุณจะเลือกเชียร์ใครระหว่างเต๋ากับคชาในคอนเสิร์ตครั้งนี้ เพราะอะไร
นะครับผม
อ่า
ก็เขาเรียกว่าตอบกันเข้ามาเยอะๆจะมีห้าคอมเมนต์เท่านั้นที่แบบโดนใจพวกเราสองคนนะฮะก็รับไปเลยบัตรคอนเสิร์ตเต๋าคชา
ครับผม
Let's Fight หรือจะไฟนะฮะรางวัลละสองใบด้วยกัน
โอ้โห
ก็แสดงว่าแจกกันสิบรางวัลเลย
ครับเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปครับ
ครับผม
อ่า
ครับ
เยี่ยมมากครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะพี่เต๋าคชามาที่นี้ด้วยนะฮะ
เริ่มเริ่มเริ่มวอร์มร่างกาย
ขยับนี้ขยับหน่อยไม่ได้เลยนะฮะ
ครับผมยังไงเดี๋ยวสุดท้ายขอให้ทั้งคู่ฝากคอนเสิร์ต
อ่า
อ้าว
หน่อยครับ
จบแล้วครับ
อารมณ์ที่อารมณ์ค้างนะฮะอารมณ์ค้างอ่ะเดี๋ยวให้ฝากคอนเสิร์ตก่อนดีกว่า
รางวัลรางวัล
อะไรนะฮะ
ฝากคอนเสิร์ตครับ
ฝากคอนเสิร์ตฝากคอนเสิร์ตสิ
ครับผมวันที่
เออ
สองพฤศจิกายนนี้นะครับผมบ่ายสองโมงนะครับย้ำนะครับบ่ายสองโมงวันที่สองนะครับที่
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
บี ซี ซี Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมจองบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผมแล้วก็บัตรตอนนี้ยังไม่หมดนะแล้วก็
ครับผม ครับผม ยังครับ
ขอบอกว่าครั้งนี้จะเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของเราสองคนนะครับ
ใช่ครับ
ครั้งสุดท้ายฮะ
จะไม่มีอีกแล้วครับผม
ครั้งสุดท้ายในปีนี้หรือเปล่า
ครั้งสุดท้ายในปีนี้
ครั้งสุดท้ายคือจะไม่ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่แล้วครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
จะไม่เห็นคู่นี้อีกแล้วเหรอครับ
แต่คชาก็ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายครับผม
ใช่ครับ
เอ้ยเอ้ยทำเสียงคือก็น้ำตามาด้วยดิเฮ้ย เอาให้เต็มหน่อย
ทำไมเสียงฮือแน่ฮะ
อ่ะจะสุดท้ายไม่สุดท้ายยังไงก็ต้องติดตามกันต่อๆไปนะจ๊ะทุกๆคนอ่ะวันนี้นะฮะยังไงเราก็ต้องขอขอบคุณพี่เต๋าและพี่คชามากๆเลยนะฮะที่มา
ครับผม
ครับ
ไฟกันในรายการของเราในวันนี้ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
และนี่คือพี่เต๋าเศรษฐพงษ์และพี่กระชานนท์ที่ไหน
ครับ
อ่ะโอเคนะฮะอีกอย่างหนึ่งขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะฮะที่มาในวันนี้ด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ส่วนตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหนึ่ง เอ็ม วี ดีกว่า เอ็ม วี ใหม่ล่าสุดนะฮะของน้องชายของผมเองนะคุณเมฆธีรกิจไม่ใช่น้องชายที่คลอดตามกันมานะรู้จักกันในตึกแกรมมี่นี่แหละนะเน็ตด้วยกัน
แอบชอบก็บอกไป
ไม่ได้แอบชอบเขาเป็นน้องรักผมเลย
น้องรักน้องนะ น้องก็น้อง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้ไหม
ต่อไปจะเป็นกันกับนิว
ไม่ได้ส่งกันด้วยนะ
ตีกันนะฮะไม่ใช่คู่จิ้นนะฮะ
ส่งไปส่งไป
ผมกับเพลงอย่าติดอย่าตัดสินคนทั้งโลกด้วยผู้ชายคนเดียวครับ
อย่าตัดสิน
เออ